เมื่อวานบาบ้าคือเอา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเซนอีกแล้วนะคะ
จิ้งจอกนะคะกินไปหนึ่งตัว
วันนี้เซนก็จะมารีวิวครีมทาผิวยี่ห้อ Citra นะคะ
เด็กๆนะคะไปนอนด้วย
เซนก็จะมารีวิว
ตั้งแต่วันศุกร์วันนี้ก็วันจันทร์แล้วค่ะ
สูต
ก็ติดลมกันนะคะ
ร
ยังไม่กัดกันเลยนะคะ
ว่านหางจระเข้ก่อนเนาะ
แต่เงียบๆนะคะตรงนี้ จิ้งเหลนจิ้งหรีดนะคะทุกคน
กลิ่นว่านหางจระเข้นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบว่า
ตอนแรกก็
หอมหวานนะคะ แล้วก็มันก็จะมีกลิ่นว่านหางจระเข้นิดๆนะคะทุกคน
จะทำเซอร์ไพรส์ เด็กๆนะคะช่วงลงก็ ก็บอกว่า เด็กๆคงจะกลับมาพรุ่งนี้นะคะ
แล้วสูตรต่อไปนะคะ สูตรที่2นะคะอันนี้เป็นสูตรส้มผสมน้ำผึ้งนะคะ
บ้านย่า
แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวฉันจะบีบ เนื้อครีมให้ดูเนาะ ฉันขออนุญาตแกะก่อน
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ayşe, buyurun.
<laughs> Ne yapıyorsun? Yedin mi? Ben bunu yaptım size.
Sağ ol.
Baklava da yiyin.
Allah razı olsun. Ne diyorum ya? Zahmet etmişsin Ayşe.
Denebilirsiniz.
Ha?
Sıcak sıcak.
ก็
Hem de
Şimdi
นี่นะคะ อันนี้เซนก็บีบมาแล้ว
Ayşe'nin yaptığı hep tatlı oldu ya.
อันนี้เซนก็บีบครีมมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยเนาะ สี เหลือง สูตรส้มก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวก็จะมาลูบ
Afiyet olsun.
ทาผิว
Size enerji verir.
Ya buna bak ya, ne güzel.
<laughs> Yumuşacık.
Ya maşallah ya.
พอเราลูบไป
Pamuk gibi değil mi?
พอเราทาลงไปบน ผิวแล้ว
Bu ne neli biliyor musun?
นะคะ
Bal
มันก็จะเป็น
kabağı.
เนื้อเจลใสๆเงาๆอย่างนี้นะคะ
İçinde. Hamur içinde koy.
Evvel de sarı.
Evet, sarı.
ไม่หนักผิวนะคะ เพราะมันเป็นเนื้อเจลเนาะคุณ
Hakikaten aynen
Çocuklara gelmedi.
Gelir daha.
Yarın yarın.
ไปซื้อตามกันได้นะคะ2สูตร
Yarın gelsin yani.
เซ
Çocuklar
นเคยใช้สูตรพีชมาด้วยนะคะ แต่ว่า เซนลองใช้สูตรพีชมาก่อนแล้วนะคะ สูตรพีชก็จะ
Çok rahat oldu.
ออกประมาณอ
Yani işlerim
อกกลิ่นประมาณเปรี้ยวๆนะคะ ก็มันก็จะไม่หอมหวานประมาณนี้
Çok güzel olmuş Ayşe ya.
สูตรพีชเซนอยู่นู่นนะคะ ก็คือทิ้งแล้วเนาะ
Ne, fırına mı koydun?
ก็คือใช้ไปแล้วใช้หมดแล้วนะคะ ก็เลย ไปซื้อกินใหม่มา2กิน
Şey gibi, lokum gibi.
Ha,
Kapattım.
Çok güzel olmuş. Hepsini yerim ben.
น่าจะ น่ามันขวดใหญ่น่าจะประมาณ
Eyvallah.
139 หรือว่า 149 นี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นซอง
Ben gidiyorum o zaman.
เหมือนของในเซเว่นนะคะ มันจะประมาณ
Ama bunun beş katını yedi
ซองละ
ya.
Ben bir tane vereceğim.
30 หรือ 4 39 หรือ
Eyvallah.
Bir tane vereceğim.
49 นี่แหละค่ะฉันไม่แน่ใจเนาะ
O yumurta, o akşam yemek yemedi. Yumurta haşlanacak.
Öyle mi?
Öyle iyisin.
สามารถไป
İyi hadi bakalım.
ซื้อตามกันได้เนาะ
Hadi görüşürüz, tamam mı?
นี่
Hayırlı akşamlar ya.
Tamam, tamam.
Hadi sağ olun.
Hadi görüşürüz anne.
อันนี้คือแบรนด์ Citra สามารถไปตามกันได้
Afiyet olsun.
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าฉันเปิดทีวีไว้นะคะ
ก็วันนี้นะคะ เด็กๆ